นะฮะตรงนี้เราต้องขออุบสูตรไว้ก่อนอยากให้ลองมาชิมดูก่อนนะฮะทานคู่กับยำมะม่วงนะฮะทานคู่กับยำมะม่วง
ไม่เอาพี่ เดี๋ยวผมรีบไปกลับไปต่อ เพราะว่า
ปลาหมึกผงกะหรี่
ผมในสถานการณ์โควิด ปุ๊บทางครัวนาเกลือมีการปรับกลยุทธ์ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับกลยุทธ์ตอนนี้นะฮะเราต้องเน้นขายอาหารที่ราคาถูกนะฮะให้เข้าถึงในภาวะแบบนี้นะฮะทุกคนจำกัดในการใช้เงินนะครับทางครัวนาเกลือเรานำเสนอเมนูข้าวแกงนะสไตล์ไทยๆนะครับ30 บาทก็อิ่มอร่อยได้นะครับเริ่มต้นที่30 บาทเท่านั้นนะครับ นอกจากข้าวแกงแล้วเรายังมีเมนู main course อีกนะฮะ สำหรับเป็นเมนูสำหรับครอบครัวนะฮะ แต่จริงๆแล้วนี่เราเน้นบรรยากาศนะฮะดูบรรยากาศนะฮะปราสาทสัจธรรมนะครับ อยากให้เข้ามาครัวนาเกลือนะครับอยากให้เข้ามานั่งชมบรรยากาศนะฮะทานข้าวแกงไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยนะครับบรรยากาศร้านอาหารเรือนไทยนะฮะ ครับ
ครับผมปุ๊บเมนูของเรานี้จะเป็น อะไรบ้างครับเปิดบริการกี่โมงถึงกี่โมงครับผม
ครับในส่วนของข้าวแกงนะครับ 10 โมงเช้าถึงบ่าย 1นะฮะ มีให้บริการทุกวันนะครับก็เป็นเมนูพื้นบ้านที่หาได้ในละแวกนี้นะฮะเราจะเน้นวัตถุดิบพื้นบ้านที่หาได้ง่ายๆในละแวกนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของ การให้บริการปกติเนี่ยเราเปิด 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะฮะให้บริการทุกวันนะครับผม แต่ในส่วนของข้าวแกงเนี่ย 10 โมงเช้าจนถึงบ่าย 1นะฮะ
เมนู signature ครับของทางร้าน
signature ของเราจริงๆคือปลากระพงทอดราดน้ำปลาครับผม ที่ไหนก็มีฮะแต่ที่นี่อร่อยกว่าไม่เหมือนใครแน่นอนนะฮะแล้วก็มีปลาหมึกผัดผงกะหรี่นะฮะกุ้งทอดราดซอสมะขามครับผมเป็นเมนูขึ้นชื่อนะฮะมาแล้วแนะนำให้สั่งนะครับ
ครับ
ที่ครัวนาเกลือของเรานะฮะ
ก็คือถ้าเกิดว่ามารับประทานที่นี่ก็สามารถจะ เออพอถ่ายรูป
ได้ครับ
ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับบริเวณ area นี้นะฮะจุด 47 เนี่ย viewpoint ตรงนี้ได้ทั้งนั้นนะครับแค่มาใช้บริการร้านอาหารครัวนาเกลือนะถ่ายรูปได้เลยนะฮะ ครับผม
เราเปิดบริการทุกวันนะครับ
ให้บริการทุกวันครับผม8โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะครับในส่วนของข้าวแกง10โมงเช้าจนถึงบ่าย 1ทุกวันครับผม
สำหรับข้าวแกงนี่เป็นเมนูที่แบบ